เป็นภูเลย
ทุเรียนเรียงสี บอกช็อกโกแลต
ตับช็อกโกแลต ต้มทั้งก้อนบ้างได้ไหม ก้อนนี้เหรอเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้วางแรงเลยนะ
แรง
ทุเรียนอ่อน
เปลือกทุเรียน
ทุเรียนไหมอ่ะดังนั้นเราต้องทำให้ตรงนี้มันไม่มีสีเขียว โคตรหอมเลยอ่ะเหมือนทุเรียนกวนเลย
ผงทุเรียนเลเวลหนึ่ง ทุเรียนสุกขึ้น เขียวเข้มก็จะลดลง ผสมขาว
ก่อกัน
ครีมทุเรียน
ว้าว ผนึกทุกอย่าง
ไส้ก็ต้องมีเลเวล
ทุเรียนเรียงสี
เราจะเริ่มจากอ่อนสุดก่อน
เอ้ยไม่ใช่ดิ
ดิบสุดไปสุกสุด
ทุเรียนดิบมันก็จะต้องสีขาว มันแข็ง
ปอกทุเรียน
ทุเรียนปอกยากมาก แข็งเกิน
ทุเรียนสุกขึ้นมาหน่อย
ปอกแค่พูออกมา
ภูทุเรียน มันกลิ่นทุเรียนแบบแบบวิญญาณ
สวยอ่ะ กลิ่นทุเรียนหมอนทองปะเนี่ย ว้าว
อร่อยเกิน
สุกขึ้นมาอีก โอ้อันนี้ไส้เยอะมาก
ทุเรียนกรอบนอกนุ่มใน
อันเนี้ยต้องอร่อยสุด ชิมผลสิ อืมหอมมากๆค่ะ ปอกยากนึกว่าทุเรียนจริง อันนี้ต้องอร่อย จึง อันนี้อร่อยมากค่ะ ความหนาของเปลือกนี้มันนะคะ
ทุเรียนสุกแล้ว
หอมแบบหอมมาก อันนี้น่าจะใส่ผงเยอะ ข้างในน่ากินมาก เลเวลหกหวานแล้วหอมทุเรียนมากละมุนไปหมดเลย
ทุเรียนสุกใกล้จะเน่า
หอมเกินอ่ะโคตรอร่อยเลยทุกคนอันนี้คือแบบอร่อยเกินไปอ่ะ
อันนี้ใส่ผงเยอะสุด
อ้าว ขนาดเปลือกยังอร่อยขนาดนี้แล้วไส้จะอร่อยขนาดไหน